สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนคำที่ผสมด้วยสระอะกันนะคะ สระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ เรามาฝึกอ่านกันค่ะ กออะกะ จออะจะ บออะบะ ตออะตะ มออะมะ พออะพะ ทออะทะ รออะระ ยออะยะ สออะสะ มออะมะ รออะระ มะระ กออะกะ ลออาลา กะลา ชออะชะ นออีนี ชะนี ตออะตะ ปออูปู ตะปู กอรออะกระ บออะบะ กระบะ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สระอะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ นักเรียนหัดฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ